สวัสดีคนดูทุกคนครับ อยู่กันในค่าย PragmaticPlay กันอีกแล้วในเกม Starline Princess นะครับ ก็ทุนที่ หนึ่งพัน นะครับ วันนี้เนาะ เราจะมาซื้อ free spin กันแบบว่า วัดใจวัยรุ่นกันไปเลยนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยครับสนใจอยากเล่นตามลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ตามมาตามมาดูกันได้เลยนะจ๊ะ ลุย สวย อันนี้ถือว่าเปิดสวยนะ เปิดมามีตัวคูณเข้ารายจ่ายแบบนี้นะฮะ ถือว่าค่อนข้างดี อ้าว ทำดีแค่ทีเดียวอ่ะเขาไม่เรียกว่าทำดีนะ นั่นแหละ แล้วสวยงามครับผม มาดิ มีมาอีกครับผม สิบสี่คูณสิบเอ็ด ไปดิครับ มาแล้ว มีตัวคูณ สิบเอ็ด อยู่ในมือแล้วตอนนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ย แปดสิบ แปดสิบ คูณ คูณเท่าไหร่ คูณสิบห้า ปั๊บ พันสาม ไปดิครับ เซนเซชั่นแนลไปแล้วครับผมทุกคน ที่เหลือก็กำไรล้วนๆครับ เรียบร้อยครับผม มาอีกครับ ยี่สิบ คูณยี่สิบสี่ โบ๊ะบะไปอีก สี่ร้อยแปดสิบ งานนี้ยาวไป เหลืออีกหกหมุนด้วยดิ ประเด็นคือเหลืออีกหกหมุนด้วยไง แล้ว ไหลหน่อยปะ แต่ยังไงกำไรแล้วครับ ได้จบได้เลิกได้หนีแล้วนะ อุ้ยมาอีกครับผม มีตัวคูณอีกไหม มีตัวคูณอีกปะ ยังไง ไหลหน่อยปะ ตัวคูณลงมาหน่อยไหม โอ้โห ไม่มี มาแล้วตัวคูณแล้วไม่มีตัวจ่าย ยังไง มีตัวจ่ายครับ แต่ยังไม่มีตัวคูณ แล้วหัวใจสีแดงๆ มาแล้ว สีม่วงมีไหม ไม่มี เหลืออีกหมุนสุดท้ายว่ายังไง ตัวคูณลงมาแบบนี้ แหม จบที่ สองพันเก้าสิบสอง ไม้เดียวจบ ไม้เดียวเลิกอีกแล้วครับท่าน เอาเรื่องจัดๆนะ เอาเรื่องจัดๆนะ อืม ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มาโชว์ครับ ไม้เดียวจบไม่ได้เลิกอีกแล้วเนาะ ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ